สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคน ผมได้แชมป์ Tekken ทั้งๆที่เพิ่งซื้อมาได้แค่ สอง อาทิตย์ มันดูเหมือนยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ครับ เป็นการแข่งแบบทีม รายการนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง influ ด้วยกันเอง ที่ถูกจัดขึ้นโดยคุณบุ๊ก ทีมทั้งหมดที่เข้าร่วมแข่งขันจะมีด้วยกัน สาม ทีม โดยแต่ละทีมจะมีผู้เล่น สี่ คน และโค้ชที่จะคอยให้คำแนะนำหนึ่งคน ซึ่งผู้เล่น สี่ คนนี้มีประสบการณ์เกม Tekken ที่แตกต่างกันออกไป โดยจะมีผู้เล่นคนแรกที่มีประสบการณ์มากที่สุด ผู้เล่นคนต่อมามีประสบการณ์รองลงมา และรองลงมา ส่วนผู้เล่นคนสุดท้ายไม่มีประสบการณ์ในการเล่น Tekken เลย ซึ่งผมคือผู้เล่นคนสุดท้ายในกลุ่มของคนที่ไม่มีประสบการณ์ แน่นอนว่าผมจะต้องรับหน้าที่ในการสู้กับผู้เล่นที่ไม่มีประสบการณ์เหมือนกันของอีกสองทีมที่เหลือ จุดเริ่มต้นในการเตรียมตัวของผมครับ เริ่มด้วยการเลือกตัวละครก่อน ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้ตามซีรีส์นี้เลย ผมก็เลยเลือกจากความชอบ และความชอบของผมเนี่ยมามาจากคลิปนี้ครับ
Trop lent. Trop lent. For shame.
เฮ้ย ชักปืนยิงหน้า ใช่ไหม ผมอยากยิงหน้าคนครับ อยากมีอาวุธ ผมเลยเลือกเล่น
Accepte ta défaite. Tu as perdu d'avance.
victor เมื่อผมเลือกตัวแล้วต่อมาก็ต้องเริ่มฝึก ผมเลยเริ่มที่การฝึกด้วยตัวเอง และวิธีการฝึกของผมก็คือการเอาตัวเองไปโดนกระทืบในแรงค์ เลือกเสร็จลงแรงค์ทันที อย่างที่เราออกครับ คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์การเล่น Tekken มาก่อน ก็จะโดนกระทืบในแรงค์อย่างที่ผมพูดไป ถึงผมจะบอกว่าโดนกระทืบ แต่ก็ไม่ได้ยับเยินขนาดนั้นครับ แม้ว่าผมจะไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเกม Tekken เลย ผมเคยมีประสบการณ์การเล่นเกม fighting เกมอื่นมาบ้าง มันอาจจะดูงงๆไม่ว่า ผมเล่นเกม fighting มาก็เยอะ แต่ไม่เคยจับ Tekken ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์เกมต่อสู้ที่ดังที่สุด เพราะเหตุผลหลักๆของผมก็คือเมื่อก่อนเนี่ย Tekken ครับมันเล่นยาก สำหรับผมแล้วเกม fighting เกมอื่นมันสามารถเรียนรู้พื้นฐานครับ และปรับใช้ในการเล่นตัวละครตัวอื่นได้เกือบหมดทุกตัว แต่ Tekken ไม่ครับ มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะตัวละครแต่ละตัวนั้นมีวิธีการควบคุมในแบบของตัวเอง ซึ่งนั่นทำให้ผมรู้สึกว่าเกมมันยากเกินไป แต่ในตอนนี้ครับผมถูกเชิญมาแล้วครับ ผมก็ต้องรอกันสักตั้งแหละครับ หลังจากที่โดนไปกระทืบมาแล้วครับ ผมก็ได้พิสูจน์กับตัวเองว่าแม่งก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ผมหมายถึงว่าเกม Tekken ภาค แปด นี้ไม่ได้เรียนรู้ยากอย่างที่ผมคิด และหลังจากโดนกระทืบจากในแรงค์เนี่ยต่อไปอีกสักพักหนึ่งก็ได้มีโอกาสครับไปซ้อมกับโค้ชของทีมเรา และหลังจากนั้นผมก็ได้ feedback จากโค้ชครับ อย่างน้อยพี่รู้ว่าพี่ไม่สามารถจับเราได้ เพราะเราจะแก้พี่
โอ้โหไม่ได้แก้จับเก่งขนาดนั้นนะผม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> อุ๊ย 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 เฮ้ยทำไมมันแรงกว่าปกติ
เพราะว่าโดนกำแพงครับผม
โอ้แม่งเอ้ยเกมนี้แม่ง
ใช่ใช่
มันก็ทำให้ผมครับรู้สึกว่ากลุ่มสังคมเกมนี้เนี่ยเขาปล่อยของกันแบบไม่กัก อาจจะเป็นเพราะว่าผมมือใหม่ และอาจจะไม่ได้ถามคำถามเชิงลึก หรือไม่ได้ซับซ้อนอะไร ทุกคำถามของผมถูกได้รับคำตอบอย่างเต็มที่ อย่างอบอุ่นไม่กำกวม หลังจากที่ผมได้รับวิชามาจากโค้ชแล้วนะครับ อีกอย่างที่ผมได้รับมาด้วยก็คือการบ้าน เพราะโค้ชเนี่ยบอกว่าเรียนรู้ระบบเกมเบื้องต้นไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยก็คือชั่วโมงบินครับ การบ้านที่ได้มาก็คือการไปโดนกระทืบในแรงค์อีกรอบครับ ตามที่โค้ชผมแนะนำ และแล้วครับก็มาถึงวันแข่งครับ คู่ต่อสู้คนแรกครับของผมก็คือ แพนด้า ผมเนี่ยเป็นคนกลัวหมีครับ เพราะอะไรเหรอครับ ตอนที่ผมโดนกระทืบในแรงค์เนี่ย ผมโดนหมีกระทืบครับ โอกาสชนะมันแทบไม่มีอ่ะ ผมก็เลยไปปรึกษากับโค้ชครับ โค้ชก็มาแนะนำว่าถ้ามีปัญหากับตัวไหนเนี่ย ให้ไปลองตั้งโหมดฝึกเอา ก็คือจะเป็นพวก punishment นะครับ แล้วด้วยความที่ผมกลัวหมีเนี่ย ก็เลยพอมีช่วงบินกับหมีมาพอสมควร เลยพอจะเอาชนะเกมแรกไปได้ครับ
โอ้สงสัยจะไม่ได้เล่นนะ แกนไม่ได้ครับผม แล้วเลือดจะหมดแล้วสำหรับแล้ว overboost ใส่ไม่หยุดนะ แล้ว เอ็กซ์เพรสซิโอนะครับถ้าหากินตอนมีฮีทของ victor ฮะ
ครับ Excalibur อันใหญ่ฟาดลงมาที่หัวแพนด้านะครับ เป็น Overboot ครับ ได้ไปครับ สองศูนย์ ครับ
แมตช์ที่สองครับ ผมมาเจอกับตัวละครที่ชื่อว่าเสี่ยวหยู และผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมงงกับไอ้ตัวนี้มาก คือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีหลาย stance มากครับ มันเป็นท่ายืนของเขานะครับ ปกติตัวละครตัวอื่นเนี่ยจะยืนแบบเท่ๆเฉยๆใช่ไหม แต่น้องคนนี้ไม่ใช่ครับ น้องคนนี้เขามีท่ายืนปกติ แล้วก็มีท่าที่ก้มตัวลงไปแบบจะติดพื้นน่ะ แถมตอนหันหลังเนี่ยยังมีด้วยครับ แบบมันสามารถต่อยผมได้อีกอ่ะ ผมเลยไม่รู้ว่าจะรับมือยังไง เลยทำให้เกมที่สองนี้ท้าทายกว่าเกมแรกพอสมควร เพราะตอนที่ผมเล่นแรงค์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีคนเล่นตัวละครตัวนี้เท่าไหร่ครับ ทำให้ผมไม่ได้เตรียมตัวมาดีเท่ากับเกมแรก
แก้ได้ดีครับไปอ่ะ
แกก็ นี่นี่มันอะไร นี่มันอะไร มามาโหครับทำไปก่อนตอนยกแล้วเปิดเกมอันนี้เอาครับโอ้บูทกันได้ครับเหมือนจะต้องตึงขึ้นมาหน่อยแล้วครับ มาดูกันพยายามกดดันให้ในวอลแล้วงัดได้อันนี้พอเนตไม่ได้ครับวอลก็ติดไป แล้วฝ่ายรันนิ่งจะงัดสวนแล้วกันล่างได้มีพาณิชย์ไม่เต็มมากแต่ก็ได้อยู่ ตัดล่างไปอันนี้ครับเอาครับ เหมือนจะเช็คล่าง overboost รัวรัวแล้วครับผม
แล้วก็พยายามกดลากฮีสเมสอย่างนี้ได้เลยครับ
ผมไม่รู้ครับว่าจะรับมือยังไง เพราะงั้นเนี่ยในเมื่อตั้งรับไม่เป็นครับ ก็เลยกดปุ่มบุกสู้ไปกับเขานี่แหละครับ
ขึ้นมาได้ครับ ตอนนี้ ลองเข้าไปที่ wall แต่ว่า combo ไม่ค่อยดีครับ wall แล้วก็งัดล่างอีกที่ punish ได้ดีครับ overboot แล้วก็ลำต่อไปครับนะครับ มันได้เปรียบนะครับ match point ของไมอามาโฮนะครับ ถ้าชนะเกมนี้จะชนะ สองศูนย์ ไปเลยครับ ยัดก็ wall ไปครับ ตัดล่างใหญ่หนึ่งที ตัดล่างอีกที แล้วก็พยายามสวนครับ สวยครับ perfect ของ overboot แล้วก็ได้จับสวนขึ้นมาครับ เข้า wall แล้วครับไมอาหลังติด wall ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จับทุ่มลงพื้นอย่างนี้ จบเลยหรือเปล่า จบเลยครับ
จนสามารถเอาชนะมาได้ แต่เคราะห์กรรมครับก็ยังตามมาย้ำผมในรอบสุดท้ายครับ เพราะผมต้องสู้กับเสี่ยวหยูคนนี้อีกรอบหนึ่งครับ และมันก็ไม่ได้มีแค่ผมที่มีโค้ช ฝั่งเขาก็มีโค้ชเหมือนกันครับ ในเกมแรกที่ผมเล่นผมสัมผัสได้เลยนะว่าเขาเปลี่ยนไป
In frame in frame แต่เจอ Heat Engager เลยตัดล่างอีกแล้วครับขาอ่อนใช่ไหมครับขาไม่แข็งใช่ไหมแล้วโอ้โห Heat Smash ต่อเลย
ท่าที่สองมาแล้วงัดยังไม่ punish ครับ รอแป๊บนึงครับ สวนกลับมาด้วยฮิต ยังไม่จบโอ้จบครับผมเป็น miss smash ทางด้านคุณไมอาร์โอ้โหแล้วตีขึ้นมาได้แล้วตัดล่างใหญ่แบบนี้วอไม่เป็นใจ แล้ว rage art หรือเปล่า ยังไม่มาเป็นฮีทก่อนยังไงครับ อู้แล้วเข้าเอ้าแล้ว <laughs> ไม่ได้เลือดโอ้โห ทางไม่ทันเลยครับ
หลายๆอย่างครับที่ผมทำเนี่ยเขารับมือได้ดีขึ้นเยอะมากๆ เขาปรับตัวได้แบบเก่งเลยอะแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ เขาไม่มีแค่โค้ชคนเดียว ผมก็มีเหมือนกัน หลังจากจบเกมแรกปุ๊บ ผมก็เลยไปปรึกษากับโค้ช โค้ชก็ให้จุดสังเกตครับออกมาหลายๆจุดทำให้พอจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของอีกฝั่งหนึ่งได้
ยังอยู่ครับตัดล่างมาฟันให้ไหลเลย
ดูแล้วบล็อก
จบไหมอ่ะจบไหมอ่ะ
จบหรือเปล่า
จบไหมล่อเรียบร้อยครับ
คอมโบ
overboot สามเลยครับ
ทำให้ผลสุดท้ายก็สามารถเอาชนะเขามาได้อีกครั้งหนึ่งครับ และนั่นทำให้ผลคะแนนรวมออกมา ทีมผมได้แชมป์ของการแข่งครั้งนี้ไปครับ บอกตามตรงนะครับว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่คิดว่าจะได้รับจากเกม Tekken ในตอนต้นคลิปนี้ผมยังมีความคิดว่าเกม Tekken นั้นเป็นเกมที่เล่นยากอยู่เลย ดังนั้นครับแผนของผมในสองอาทิตย์เนี่ยจึงฝึกไปเลยครับ combo กดมันให้ได้ครับ เจอกับใครก็แล้วแต่ครับ เก็บมาให้หมดครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมปลดล็อก combo พื้นฐานได้ง่ายกว่าที่ผมคิด และนั่นทำให้ผมสามารถเรียนรู้องค์ประกอบอื่นๆของเกมได้มากขึ้น จึงทำให้ผมได้พบกับเสน่ห์เฉพาะตัวของเกม Tekken ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเสน่ห์ที่ผมพูดถึงคืออะไร ผมท้าให้เพื่อนๆครับมาลองเล่นดูครับ Tekken 8 นี่แหละฮะ และเราครับไว้เจอกันครับในสังเวียนถ้ามีโอกาสนะ สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆครับที่ผมได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ถ้าเพื่อนๆ enjoy ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ